เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการเปิด CBT อย่างเป็นทางการแล้วของตัวเกม Soulland New World ซึ่งหลายๆคนนะครับก็ได้เล่นในช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับและบางคนนะครับที่เล่นในช่วงของเวลาตอนเย็นแล้วก็กลางคืนเนี่ยไม่สามารถเล่นได้ ในส่วนนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่เราจะหาโค้ดการเล่นได้จากไหน ในวันนี้ครับผมมี 7 เรื่องสำหรับมือใหม่ที่ต้องรู้ ถ้าคุณอยากเล่นเกม Soulland New World ให้แบบ easy และเล่นง่ายมากที่สุด จะมีอะไรกันบ้างนั้นก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆ เยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่ควรรู้กันก่อนดีกว่านะครับสำหรับตัวเกม Soulland New World นะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของการ CBT นะครับซึ่งระยะเวลาของการ CBT เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 24 กันยาจนถึงวันที่ 30 กันยาเท่านั้นนะครับเมื่อเพื่อนกดลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปแล้วนะครับมันจะเป็นหน้าต่างอย่างนี้เนาะเข้าเกมมาตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับจะมีอยู่ Channel Test ให้อันเดียวนะครับนั่นคือในส่วนของ Soulland CBT นะครับสำหรับใครที่สร้างในช่วงเช้านะครับจะสามารถสร้างตัวละครได้ปกติเลยแต่ถ้าใครสร้างในช่วงเย็นหรือว่าวันนี้นะครับจะไม่สามารถสร้างตัวละครได้เพราะว่าเพื่อนๆจะต้องขอโค้ดเชิญจากคนที่ได้เล่นก่อนไว้ทุกคนซึ่งคนที่ได้เล่นก่อนเนี่ยจะมีโค้ดเชิญก็ต่อเมื่อคุณเล่นจนถึงเลเวล 31 นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการเอาโค้ดเชิญนะครับก็กดไปที่ตัวละครในเกมเนาะแล้วก็กดเริ่มเกมไปได้เลยอันนี้เพื่อนๆสามารถไปหาไปในกลุ่มของตัวเกมก็ได้ครับหรือว่าหากับเพื่อนเราที่เล่นเกมนี้อยู่นะครับผมก็จะกดเข้าไปเดี๋ยวจะไปดูนะครับว่าเขาจะเอาโค้ดตรงไหนนะครับเราก็ทำการโหลดเกมปกติเลยนะครับก็เดี๋ยวเข้าเซิร์ฟเวอร์ก่อนสำหรับโค้ดเชิญนะครับให้กดไปที่โปรไฟล์นะครับผมแล้วก็กดไปที่โปรไฟล์ส่วนตัวนะครับจากนั้นครับมันจะมีในส่วนของแชร์นะครับกดที่แชร์ปุ๊บทุกคนเห็นทางล่างไหมครับล่างซ้ายนะครับเห็นไหมมันจะเขียนว่าโค้ด 9VZSY0 นะครับอันนี้คือโค้ดที่เราสามารถใส่เพื่อที่จะเข้ามาเล่นเกมตัว Soulland New World สำหรับคนที่เล่นช้านะครับหรือว่าคนที่จะต้องจำเป็นจะต้องใช้โค้ดในการเล่นนะครับต้องใส่โค้ดนี้จากคนที่เลเวล 31 เป็นต้นไปนะครับก็ให้เขาทำการแชร์ในส่วนนี้นะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ใส่โค้ดตรงนี้คุณก็สามารถเข้ามาเล่นภายในตัวเกมได้แล้วนะครับอันนี้คือสำหรับใครที่เข้ามาเล่นไม่ได้นะครับแล้วก็ใครที่เจอปัญหาในเกี่ยวกับการเล่นนั่นเองลองเอาวิธีนี้ไปแก้กันดูนะครับผม อย่างต่อมาครับในส่วนของหัวข้อที่2นะครับนั่นก็คือในส่วนของการเลือกตัวละครกันหน่อยละกันครับสำหรับตัวละครในตัวเกมนะครับเดี๋ยวเรากลับมาหน้าแรกก่อนเนาะสำหรับตัวละครภายในเกม Soulland New World นะครับจะมีตัวละครเริ่มต้นให้เราอยู่ทั้งหมด 6 ตัวละครนะครับซึ่งทั้งหมด 6 ตัวละครครับมันก็จะแบ่งระดับความยากแตกต่างกันไปนะครับแต่จะแบ่งง่ายๆครับก็คือสายตีบอสสายแท้งนะครับสายควบคุมนะครับสาย damage เดียว Support แล้วก็สายโจมเวทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบ่งไปแต่ละสาย ซึ่งในส่วนนี้ครับเพื่อนๆสามารถเลือกเล่นตามที่เพื่อนๆอยากจะเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยมันจะมีจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกัน สุดท้ายแล้วนะครับ เวลาเราเล่นจริงๆครับ เราจะสามารถเล่น combo คู่กันได้เว้ย ในปกติแล้วนะครับผมเล่นเสี่ยวอู่ใช่ไหมครับ แล้วผมก็สามารถเล่น combo กับถังซานก็ได้ที่เป็นสายควบคุม หรือผมจะเอามา combo กับหนิงหรงหรงก็ได้เช่นเดียวกันครับที่เป็นสาย support นั่นเอง ซึ่งในส่วนนี้ครับตัวเกมให้คุณสามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้ ซึ่งแต่ละตัวครับเราสามารถสลับสายโดยขึ้นอยู่กับระยะเวลา cooldown เนาะ ถ้าสายที่ไม่ได้ข้ามกันเกินไปครับก็จะ cooldown ประมาณ 5-10 นาที แต่ถ้าสายที่มันเปลี่ยนกันตรงข้ามกันเลยครับก็อาจจะใช้เวลา cooldown ประมาณ 30 นาทีโดยประมาณเนาะ ซึ่งในส่วนนี้ครับคุณสามารถเล่นได้หลายสาย และในกรณีอีกจุดหนึ่งครับเมื่อคุณถึงเลเวล 51 ครับคุณสามารถทำภารกิจวิญญาณยุทธที่ 2 ได้นะครับก็คือสามารถเอาปู่กระบี่เข้ามา หรือว่าจะเอาตัวละครอื่นๆมา combo เพิ่มเติม อันนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณจะจัดสรรรูปแบบการ combo ในรูปแบบอะไรนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการ combo ที่แตกต่างเพราะว่าตัวเกมมันเป็นแบบ MMORPG อยู่แล้วเนาะและนอกจากนี้ครับการเลือกเพศของตัวละครครับบางตัวละครสามารถเลือกได้ 2 เพศ และก็บางตัวละครก็จะเลือกได้แค่เพศเดียวนะครับมันก็จะเป็นการล็อกเพศไว้นะอันนี้ก็คือในส่วนที่ เป็นการล็อกของระบบไว้นั่นเองนะครับในส่วนที่2เนาะซึ่งในส่วนนี้ครับก็สร้างตามที่เราอยากจะเล่นได้เลยครับเพื่อนๆไม่ได้ fix นะว่าจะต้องเล่นแบบตัวอะไรตัวอะไรอย่างนี้นะแต่ถ้าใครอยากรู้ว่าตัวไหนน่าเล่นตัวไหนโกงๆครับตัวไอทางด้านขวาผมสรุปไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะครับก็สามารถไปอ่านตรงนั้นเพิ่มเติมหรือว่าไปดูคลิปตรงนั้นเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะครับผมเมื่อเราเข้าใจในส่วนของเบื้องต้นแล้วนะครับต่อไปเราเข้าไปดูในส่วนของตัวเกมกันหน่อยละกันครับในส่วนของตัวเกมที่เราจะพูดถึงนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของการแจก CBT กันหน่อยละกันหลายๆคนสงสัยว่าเอ้ยพี่เขาแจก CBT เขาแจกอะไรกันบ้างต้องบอกไว้เลยครับว่าในช่วงของการ CBT ครับแจก cash เยอะ มากๆไว้ทุกคนซึ่ง cash ในที่นี้ครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมที่เรารับของขวัญนะครับหรือว่าจะเรียกง่ายครับว่าบัตรกำนัลนั่นเองซึ่งจุดนี้ครับคือ cash ของเราไว้ทุกคนซึ่งถ้าจะเทียบมูลค่าหรอเดี๋ยวผมลองไป test มูลค่ากันหน่อยละกันครับถ้าสมมติว่า100เนี่ย 99.99 เหรียญก็ประมาณ 3,700 บาทนะครับคลิกเข้าไปจะใช้ cash อยู่ที่ประมาณ 1,000 แสดงว่าเรามีประมาณเกือบเกือบหมื่นไว้ทุกคน 9,000 กว่าบาทนะครับนี่อันนี้คือ2วันเนาะเราเหลืออยู่ประมาณ300ถ้าซื้ออย่างละหนึ่งก็คือเราจะมีอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับซึ่งบางคนอาจจะเลือกซื้อ cash พวกนี้บางคนอาจจะเลือกซื้อของอื่นแต่จะซื้ออะไรให้คุ้มครับในส่วนนี้ครับคือเราอยากจะทดสอบอะไรเราอยากจะ test อะไรนะครับผมแนะนำว่าให้ซื้อจุดนั้นดีที่สุดนะครับซึ่งในส่วนนี้ครับเวลาเราเล่นให้ตัวละครเติบโตได้ไวครับหลักๆเลยก็คือจะเป็นกองทุนเราอยากจะรู้ว่าเอ้ยกองทุนเนี่ยถ้าเราซื้อมาแล้วมันคุ้มหรือเปล่าคุณก็สามารถซื้อกองทุนได้ซึ่งกองทุนเนี่ยครับมันจะทำการปลดล็อกตามเลเวลของเรานะราคากองทุนก็ ประมาณ 9.99 เหรียญหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจราคาเนาะมันก็จะปลดล็อกนะครับตั้งแต่เลเวล26 31 ไปเรื่อยๆครับอันนี้เป็นของฟรีเนาะแล้วก็ของที่ได้รับมานะครับไอ้ที่เป็นแบบลงทุนนะฮะเราก็จะได้รับเพชรฟ้ากลับมาแล้วเราก็จะมาบริหารเพชรฟ้ากันในทีว่าเอาไปซื้ออะไรที่จะคุ้มสำหรับสายฟรีนั่นเองกิจกรรมพิเศษก็มีครับก็จะเป็นในส่วนของการติดตามโซเชียลเนาะอันนี้เราก็แลกของรางวัลอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเลเวลไปถึงนะครับรับของรางวัลไปอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ เติมสะสมเอาง่ายๆครับคือคุณเติมไปเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมซื้อไปประมาณ 6,500 แล้วนะครับผม เกือบจะได้เครื่องรางนี้ละแล้วก็เดี๋ยวถ้าเติมไปเรื่อยๆครับก็จะได้ของรางวัลอื่นๆเพิ่มเติมเนาะซึ่งในส่วนนี้ครับผมแนะนำได้เลยครับว่าใครที่เป็นสายฟรีและอยากจะลงทุนเนาะก็มาดูในส่วนนี้ก่อนนะครับว่าเอ้ยเราจะซื้ออะไรซื้อแบบไหนคุ้มค่าจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าเราจะซื้อเอาแค่ cash อย่างเดียวหรือว่าซื้อเอาสนุกอะเวลาเปิดมาจริงๆอะเราจะไม่สามารถบริหารได้ว่าเอ้ยเนี่ยเรามี cash ประมาณนี้แล้วเราจะซื้อยังไงเรามีงบประมาณนี้เราจะซื้ออะไรนะครับในส่วนนี้ครับผมก็แนะนำว่าซื้ออันที่แบบคุ้มๆนะฮะเช่นพวกนี้อะคุ้ม 500% อ่ะ 500% คุ้มยังไงอันนี้ 4.99 ครับได้อะไรบ้างครับนี่ได้พวกอัญมณีใช่ไหมกดไปครับใช้แค่ 5 เหรียญนะครับนี่กดไปแต่ก็ได้รับแล้วตั๋ว10ใบแล้วก็อันนี้อีก10อัน เอาไว้พัฒนาตัวละครได้นะครับผมอันนี้ก็จะไว้แบบ อัพแล้วก็ไว้ปลดของตัวละครนะครับผมนี่ก็ซื้อมาได้เนาะแล้วก็พวกนี้นะครับก็จะเป็นของอะไรก็กดเข้าไปดูครับเป็นคริสตัลเนี่ยสามารถมาลองทดสอบลองซื้อ test พวกนี้ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะมีแพ็คต่างๆแล้วก็แพ็คคุ้มๆก็จะมีแพ็คนี้ครับสำหรับใครที่แบบสายสุ่มนะครับอันนี้จะเป็นโบนัสจับเวลา ก็ใครที่ชอบการสุ่มกาชานะครับก็สามารถซื้อได้ในราคา 89.99 เหรียญนะครับก็ประมาณ 90 ตั๋วกำนันนะครับก็ซื้อไปได้นะครับผมก็กดซื้อไปปุ๊บพอเราซื้อมาปุ๊บเราเอาตั๋วนี้ไปใช้ตรงไหนครับเราก็เอาตั๋วนี้ไปใช้ตรงคำว่ารับสมัครนั่นเอง มากดคำว่ารับสมัครแล้วนะครับก็จะมีในส่วนของวิญญาณจารย์นะครับที่เราสามารถใส่ได้นะครับก็อันนี้จะเป็นของเราเนาะที่เป็น สหายเนาะแล้วก็ SR นะครับอันนี้ก็จะเป็นให้เราสุ่มอัตราออกที่ประมาณ 0.82% ส่วนนี้ก็จะเป็นรับสมัครถาวรซึ่งเราสามารถเพิ่มโอกาสได้รับได้นะทุกคนก็สามารถหาตรงนี้เพิ่มเติมได้ นี่ก็คือใช้เพชรฟ้าซื้อได้กดซื้อไปได้เลยเนี่ยสายฟรีผมว่าน่าจะได้จากตรงนี้แหละแล้วก็กดซื้อไปปุ๊บจากนั้นครับก็ทำการสุ่มได้เลยครับเพื่อนๆแล้วก็มาลุ้นว่าจะออกหรือเปล่า อันนี้ก็คือจะเป็นแบบปรารถนาที่เราเลือกเนาะว่าเราอยากได้ของตัวละครอะไร กด skip ไปได้เป็นระดับ SR ถ้ายังไม่พอใจครับก็ลุยต่อเลยเลยครับแต่ rate มันก็ไม่ได้สูงนะอันจริงโอ้ ไม่ออกเลยนะครับทุกคนอันนี้ซื้อเพิ่มได้ไหมอ๋ออันนี้จะเป็น part นะครับก็สามารถซื้อ part เพิ่มได้ มาเราเอามาอันนี้ดีกว่าเรามีหลายใบไว้ทุกคน70ใบจริงๆแล้วถ้าผมเอา cash ที่มีทั้งหมดนะครับในการสุ่มเนี่ยผมจะมีอยู่ประมาณ300กว่านะครับถ้าจะเอาสุ่มอย่างเดียวนะเฮ้ยเหมือนจะออกปะ เอ้ยมาว่ะ SR เอ้ยผมว่าตัวนี้ง่ายกว่าเยอะเลย <laughs> เอ้าเป็น SR เหรอ SR หลงปุ๊บ ได้ตัวอะไรบ้าง skip เลยอ๋อได้เป็น SR ถังค้อนนะครับผม นี่ก็ได้มาละ เราก็สุ่มกันต่อได้เลยนะครับถ้าใครอยากได้ตัวอะไรแต่เท่าที่ผมสังเกตนะตอนที่ผมจะได้เนี่ยคือมันมีเอฟเฟกต์ของเสี่ยวอู่นะจะเป็นสีแดง นี่เป็นสีแดงได้ปะ ได้โอ้โหได้2ใบด้วยจริงปะอ๋อได้ใบเดียวเฮ้ย <laughs> เฮ้ยโอเคอยู่โอเคอยู่ถือว่า rate ไม่ได้แย่นะครับ rate ไม่ได้แย่ แต่ผมต้องออกไปอย่างนี้จริงเหรอแล้วก็กดกับสุ่มอย่างนี้ปุ๊บเสี่ยวอู่ เอฟเฟกได้ไหมเช็คอีกรอบหนึ่งปึ้งโอเคไม่ได้อันนี้ก็เป็นความคิดของผมเองแล้วแหละก็จะสามารถสุ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยากจะสุ่มเอามันหรือว่าสุ่มขนาดไหนนะครับก็สามารถสุ่มได้แล้วก็ในส่วนของร้านค้านะครับก็สามารถเอาเศษที่เราได้เนี่ยมาแลกของรางวัลอื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับจริงๆแล้วระบบตัวเกมมีอะไรให้เราทำอีกเยอะมากๆเดี๋ยวไว้ผมจะมาเจาะลึกใน part ต่อไปเนาะอย่างต่อมาครับที่เราควรรู้นะครับผมนั่นคือในส่วนของระบบการตีบวกนั่นเองซึ่งในตัวเกมครับเวลาเราเปลี่ยนคลาสหรือว่าย้ายสายตัวละครครับค่าการตีบวกครับบางอันย้ายได้นะครับบางอันก็จะคงอยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งจะตีบวกยังไงให้คุ้มครับอันนี้คือแนะนำเลยนะครับคือว่าการตีบวกแต่ละเลเวลเนี่ยมันจะส่งผลต่อ status ตามลำดับเนาะมันคือจะมีในส่วนของการตีบวกรวมผสานซึ่งมันจะอิงตามค่าการตีบวกแต่ละชิ้นรวมๆกันนะครับซึ่งในส่วนนี้ครับแนะนำว่าให้ตีเฉลี่ยแต่ละชิ้นไว้ทุกคนอย่าไปตีชิ้นใดชิ้นหนึ่งโดดเป็นพิเศษนะครับให้ตีแบบ balance กันก็คือถ้า3ก็ต้อง3ทั้งหมดถ้า4 5 6ก็คือต้องทั้งหมดไม่ใช่แบบว่า1ชิ้นบวก10แล้วก็ที่เหลือบวก1อันเนี้ยไม่คุ้มนะครับคือเพราะว่ามันในระบบของการตีบวกประสานครับมันจะบวกตามแต่ละเลเวลนั่นเองถ้าบวก3มันก็ต้องบวก3ทั้งหมดครับแล้วมันก็จะได้รับ status ตรงเนี้ยที่เยอะมากๆไว้ทุกคนนี่ก็ตีบวกไปปุ๊บนะครับมันก็จะเป็นการตีบวกประสานตรงนี้ เห็นไหมเลเวลประสานก็จะได้รับพลังโจมตีป้องกัน SP แม่นยำแล้วก็หลบหลีกนั่นเองส่วนใครที่ตรงนี้ไม่พอครับก็สามารถไปซื้อเพิ่มได้นะเว้ยทุกคนในส่วนของหินตีเนาะ นี่เอาจริงอ่ะถ้าอยากแบบว่าใช้ cash ที่ตัวเกมแจกคุ้มๆอ่ะเอามาลงกับพวกนี้จะคุ้มค่าดีกว่านะครับเพราะว่าตัวละครเราก็จะเก่งขึ้นนะครับทำ damage กับบอสได้แรง CBT มีแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นครับใครอยาก test อยากลองอะไรก็ในส่วนนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะก็อย่าลืมเก็บตกในส่วนนี้ได้นะครับระบบอื่นก็มีครับแต่มันก็จะปลดตามฟังก์ชันซึ่งผมไม่แน่ใจว่า7วันเนี่ยเราจะปลดถึงเลเวล50หรือเปล่านะแต่ข้อส่วนใหญ่ก็ระบบเบื้องต้นเนี่ยเป็นระบบพวกนี้ที่ควรรู้เอาไว้นะครับผมอย่างต่อมาครับผมนั่นคือในส่วนของการแยกสายอาชีพนะครับคือตัวเกมครับเวลาเราเล่นมาสักพักเนี่ยมันจะปลดล็อกหลายๆระบบเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวงแหวนวิญญาณบรรลุขั้นสหายแล้วก็การ์ดวิญญาณต่างๆครับคือตัวละครภายในเกมครับมันจะมีในส่วนของการแยกสายอาชีพเนาะซึ่งในส่วนนี้เราสามารถตั้งค่าทีมได้ไว้ทุกคนคือเราอยากเอาตัวละครอะไรลงไปครับเราก็เอาไปลงปุ๊บแล้วก็เลือกไปอย่างนี้แล้วก็เป็นประจำการอันนี้คือจะเป็นตัวหลักของเรานะครับอันนี้จะเป็นเสี่ยวอู่ที่เราเอาลงไปด้วยนะครับแล้วก็ตรงเส้นนี้ครับเราก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้นะฮะนี่อยากจะใส่เพิ่มเติมผมเอาเป็นตัวอื่นๆดีกว่านะครับก็ได้หลากหลายอันนี้ก็สามารถเลือกได้แล้วก็เอาเป็น support อีกสักตัวหนึ่งแล้วกันครับสำหรับหลิงหลิงก็ใส่ไปแล้วก็ในส่วนของเซตป้องกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นวางตามแผนได้เลยครับระบบมันจะให้วางอยู่แล้วนะฮะเวลาเราวางแคมมันก็จะได้รับเซตแล้วก็โบนัสต่างๆแล้วก็ในส่วนนี้ครับอย่าลืมมาอัพในส่วนของเลเวลตัวละครตัวนี้ด้วยนะครับผมนี่เพราะว่ามันจะมีระดับของวิญญาณจารย์เนาะแล้วก็ status skill ต่างๆไงคือนี่จะเป็นระบบที่ตัวเกมมีให้ และนอกจากนี้ครับก็จะมีในส่วนของวงแหวนต่างๆนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระดับวงแหวนของตัวหลักของเรานะครับก็ง่ายๆครับมันจะปลดล็อกตามเลเวลของเราแล้วก็วงแหวนเนี่ยเราสามารถฝังเพื่อเอาพวกนี้ครับหินเนี่ยอัพในส่วนของ skill ได้เพราะว่าเวลาเราอัพเต็มปุ๊บมันก็จะปลดล็อกในส่วนของเลเวลนะยิ่งเลเวลสูงขึ้นระดับ skill ก็จะสูงนั่นเองนี่เห็นไหมก็จะสามารถปลดระดับเลเวล2นะครับ skill ก็จะโจมตีได้แรงยิ่งขึ้นนั่นเองถ้าเราลองสังเกตว่าเอ้ยทำไมบางคนเนี่ยเขาถึงโจมตีเราได้แรงก็เพราะในส่วนนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้มาเช่นเดียวกันครับอันนี้ก็จะเป็นการจัดวาง skill เนาะอันนี้ก็จะเป็น skill ต่างๆส่วนระบบที่น่าสนใจครับมันจะเป็นระบบการแยกย่อยสายนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่าอยู่ตรงไหนอยู่นี่นะครับก็คือระบบที่มีชื่อว่า กำลังภายในนะครับกำลังภายในเนี่ยจะเป็นระบบที่เราต้องวางตำราไว้ทุกคนซึ่งเราต้องดูตัวว่าตัวหลักของเราเนี่ยไปในด้านสายไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของว่องไวนะครับแล้วก็สีเขียวสีเขียวก็จะเป็นในส่วนของ support นะครับเราก็ควรวางให้มันสอดคล้องนี่ก็ติดตั้งไปได้นะครับอันนี้เป็นตัวหลักเนาะอันนี้จะสร้าง damage โจมตี 60% ของตนเองใบ1วินะครับในระยะอันนี้ก็จะเป็นเซตถ้าเราใส่เนาะแล้วก็สามารถวางอันอื่นได้นะทุกคนก็สามารถติดตั้งได้นี่แล้วก็ตัวนี้แทนที่ก็ได้ครับปึ๊บแล้วก็ถ้าไหนช่องว่างแล้วก็อ่ะนี่ไปเพราะว่าแต่ละอันมันจะมี status ที่แตกต่างกันก็ขึ้นอยู่ว่าเพื่อนๆจะเลือกใช้เอฟเฟกต์กำลังภายในแบบไหนแต่ก็จะมีเอฟเฟกต์แต่ละอันที่แตกต่างกันเนาะวิชาขั้นสูงอะไรต่างๆก็จะปลดล็อกตามเลเวลของเรานั่นเองอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งระบบที่น่าสนใจมากๆครับอย่างต่อมาครับในหัวข้อที่6นะฮะนั่นก็คือในส่วนของลำดับการปั้นซึ่งในส่วนนี้ครับในช่วงเริ่มต้นเพื่อนๆเลือกตัวละครที่เพื่อนๆอยากเล่นได้เลยแล้วก็ทำการฟาร์มไปได้เลยนะครับตัวเกมจะมี quest ในการฟาร์มให้เพื่อนๆเนี่ยอัพเลเวลได้ไวเนาะแล้วก็จะมีระบบการสอนเบื้องต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบต่างๆบอสทักษะชีวิตการประลองสนามรบต่างๆครับตัวเกมสอนเบื้องต้นไว้หมดแล้วสำหรับใครที่ไม่มีพื้นฐานน่ะตัวเกมจะสอนทั้งหมดเนาะซึ่งในส่วนนี้ครับเพื่อนๆสามารถตามเก็บรายละเอียดในส่วนนี้ได้แล้วก็ฟาร์มปกติของเราเลยนะครับไอ้ก็จะเป็นตัวละคร combo เราก็สามารถสลับสับเปลี่ยนได้ในกรณีที่เราสุ่มแล้วได้ตัวละครที่เราต้องการนะครับหรือว่าอยากได้ตัวละครนั้นก็สามารถไปสุ่มในส่วนของการรับสมัครได้แล้วก็สลับสับเปลี่ยนทีมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายครับสำหรับสายฟรีจะไปยังไงต่อไปรอดหรือเปล่าสำหรับเกมตัวนี้อันนี้ต้องบอกกันก่อนว่าจากความรู้สึกส่วนตัวของผมนะที่ได้เล่นเกมนี้มาตั้งแต่ CBT ครั้งก่อนนะครับแล้วก็ในรอบ CBT รอบนี้นะครับเอาจริงๆแล้วสายฟรีสามารถไปรอดไหมจริงๆอ่ะสายฟรีอ่ะไปรอดแต่ต้องบอกกันก่อนว่าระบบตัวเกมครับมันจะเป็นในส่วนของการเน้นดองสะสมทรัพยากรดองเพชรดองกาชาในส่วนนี้ไว้แล้วก็ไว้ลงทุนกับซีซั่นที่มีการอัปเดตใหม่ๆหรือว่าตัวละครที่มันคุ้มค่าจริงๆอ่ะมันจะคุ้มค่ามากกว่าเมื่อเทียบกับการที่เราสุ่มแล้วก็ซื้อทุกแพ็คอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่สูตรต่างจริงๆหรือว่าเงินไม่หนาจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่ามันจะเก่งแค่แบบซีซั่นต่อซีซั่นไว้ทุกคนถ้าอยากจะเล่นแบบสายฟรีไปรอดครับก็คือ1คุณหาตัวละครที่เหมาะกับแบบทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว support นะครับที่ทีมต้องการตัวสายควบคุมอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันจะมี dungeon ที่เราจะต้องลงกับทีมแต่ถ้าใครไม่มีทีมครับคุณจะเล่นเป็นตัว damage อย่างเดียวก็ได้แล้วก็บางตัวละครเนี่ยมันจะเก่งหลังจากเลเวล51ในช่วงแรกอาจจะยากนิดนึงแต่ถ้าผ่านเลเวล51ไปได้ครับคุณก็จะเล่นเกมนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองซึ่งในส่วนนี้ครับก็แล้วแต่ว่าคุณจะจัดสรรอย่างในรูปแบบไหนแต่เท่าที่ผมดูมาก็เน้นดองไว้อาจดีที่สุดครับจะทำให้คุณสามารถจบเกมนี้ได้ง่ายแล้วก็ไปเกมนี้ได้แบบสบายๆนั่นเองนะฮะอันนี้ก็คือจากประสบการณ์ที่ได้ลองเล่นมานะแล้วก็ รู้หลายๆอย่างนะครับผมก็หวังว่า part นี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับแล้วเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ